สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาติดตามชมช่องพอใจอินไทยแลนด์ครับ สำหรับตัวนี้นะครับหลังจากรักษาโรคลัมปีสกินนะครับ ก็ผลปรากฏว่าหลังจาก แตกเป็นแผลก็จะมีแมลงวัน มาตอมบริเวณแผลนะครับ บริเวณแผลที่ อยู่ที่บริเวณขานะครับ ทำให้ขาบวมตลอดนะครับขาบวมตลอดไม่หายสักทีนะครับ เนื่องจากว่าแผล ของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าแผลของเขาเป็นหนองนะครับสำหรับตัวนี้ แมลงวันเขาจะมาตอมทำให้เกิด เป็นหนองนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ทำการแก้ปัญหานะครับก็ โดยการใช้ ผง ฆ่าหนอนมาโรยใส่ที่บริเวณแผลนะครับ สำหรับแผลที่เป็นหนองนี่ก็สามารถที่จะเอาผง copper มาโรยนะครับเป็นผงสีขาวๆ ใช้สำหรับฆ่าหนอน ใช้สำหรับป้องกันไม่ให้แมลงวันมาตอมบริเวณแผลนะครับ ก็จะทำให้แมลงวันไม่กล้ามาตอมนะครับแล้วถ้ามีหนอนอยู่ในแผลนะครับอยู่ในแผลที่เป็นหนองนะครับก็ จะทำให้พวกหนอนตายหมดนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากเราโรยด้วยผง copper นะครับ ผงสีขาวๆนะครับก็ ทำให้แผลเริ่มแห้งขึ้นนะครับแผลเริ่มแห้งแล้วก็ การบวมของขานี่ก็เริ่ม ลดลงนะครับการบวมของขาเริ่มลดลง ปกติแล้ว ฉีดยา บูตาซินนะครับ ฉีด ก็จะลดลงแต่ทีนี้สาเหตุที่ ฉีดแล้วไม่ลดลงนะครับ ฉีดต่อเนื่องกัน5วันนะครับแล้วก็ ขาไม่ลดลง สาเหตุเพราะว่า แผลที่แตกเนี่ยมีแมลงวันมาตอมทำให้เกิดอักเสบนะครับ ซึ่ง จุดนี้เราก็ เอายาผงมาโรย ป้องกันไม่ให้แผล โดนแมลงวันมากวนนะครับก็จะทำให้แผลแห้งแล้วก็หายเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ขา เริ่ม การบวมของขาเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ โดยเฉพาะบริเวณขาเนี่ย มันอยู่ใกล้กับแหล่งที่ โดนน้ำหรือว่าโดน เชื้อโรคต่างๆนะครับที่อยู่ในดินนะครับเพราะฉะนั้นจะแห้งช้านิดหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเจอแมลงวันนะครับ เจอแมลงวันมา ตอม ที่น้ำลายของแมลงวันเนี่ยเขาจะเหมือนมาย่อยบริเวณแผล ทำให้แผลไม่แห้งสักทีนะครับ ก็นั่นแหละส่งผลทำให้ ขาก็ยังบวมแต่เขาก็สามารถเดินได้ แต่ขายังบวมอยู่ยังไม่ปกติสักทีใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่หลังจากเราเอาผง มาโรยบริเวณแผล ก็ทำให้แมลงวันไม่กล้ามาตอมแล้วก็ทำให้แผลเนี่ย แห้งเร็วขึ้นนะครับก็ประมาณ โรยทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับแผลก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเนื่องจากว่าแมลงวันไม่มาตอมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ ยาตัวอื่นๆเราก็ไม่ได้ฉีดแล้วนะครับไม่ได้ฉีด ให้เขาแล้วนะครับเพราะว่า เชื้อต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่ม ตายไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่รักษาแผลภายนอกนะครับสำหรับ ลูกวัวตัว น้อยเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับส่วนตัวอื่นๆตอนนี้ก็เริ่มหาย สนิทกันแล้วนะครับก็ยังมีบางตัวที่ต้องรักษา แผลภายนอกอยู่นะครับส่วน เชื้อที่อยู่ภายในเนี่ยก็ เริ่มไม่มีแล้วนะครับตุ่มใหม่ๆก็เริ่มไม่เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รักษาแผลภายนอกรอให้แผลภายนอก หลุดออกมาแล้วก็สร้าง ผิวหนังขึ้นมาใหม่มาทดแทนนะครับก็จะหายปกติบางตัวก็ สร้างผิวหนังใหม่มาปิดแผลเก่านะครับ ที่เกิดแผลเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับก็หายสนิทกันแล้วนะครับ บางตัวก็ยังนะครับ ยังมีบางแผลที่แผลใหญ่ๆก็ยังต้องรักษากันต่อไปนะครับ นี่ครับแผลก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ส่วนแผล ใหญ่บริเวณนี้นะครับ แผลใหญ่บริเวณนี้ผิวหนังเขาก็เริ่ม สร้างมาทับนะครับ เริ่มสร้างผิวหนังใหม่มาทับแล้วนะครับ แต่แผลก็ยังไม่หลุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ แผลก็ยังเป็นหนองอยู่นะครับ ก็ใช้ยาผงมาโรยนะครับ ทำให้แมลงวัน ไม่มาตอมนะครับ ให้อาหารกินช่วงเช้านะครับก่อนที่จะออกไป ข้างนอกนะครับ ให้วันละมื้อนะครับอาหารช่วงเช้าวันละมื้อเมื่อก่อนก็ให้ช่วงเย็นนะครับ ทีนี้ช่วงเย็นก็จะมีหญ้าให้กินนะครับตัดในทุ่งนามาให้กินนะครับก็เลย เปลี่ยนจาก อาหารช่วงเย็นมาเป็นช่วงเช้าแทนนะครับ ก็จะให้อาหารช่วงเช้าเสร็จแล้วก็ จะเอาไปปล่อย บริเวณข้างๆคอกนะครับ เอาไปปล่อย ผูกไว้ข้างๆคอกนะครับ เพื่อให้เขาได้กินหญ้า ข้างๆคอกนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงเช้านะครับ แล้วก็เวลาบ่ายๆก็ เอาเข้าคอกแล้วก็เอาหญ้า มาให้เขากิน อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ ตัวอื่นๆกินหญ้ากินอาหาร กันให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะ ปล่อยออกนอกคอกนะครับ โอ้ย ไอ้นี่มาชนนะครับ เล่นมาชนข้างหลังเลย ตอนนี้แผลต่างๆนี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วแผลต่างๆเริ่มแห้งสนิทแล้ว ก็เริ่มดีขึ้นอาการเริ่มดีขึ้นเริ่มมีแรง โอ้ยจะชนอีกแล้วนะครับ ชอบชนฮะเองนี่ ครับ ก็ วัวที่อยู่ในคอกทั้งหมดก็รักษา หายทั้งหมดนะครับหายทั้งหมดเนื่องจากว่าเรา รีบรักษานะครับแล้วก็ เรารักษาได้ไวนะครับ ได้ไวนี้ก็คือเราฉีดยาได้เร็วนะครับ พอมีอาการเราก็ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาฆ่าเชื้อเลยนะครับ แต่สำหรับตัวเล็กก็จะพิเศษ กว่าเพื่อนนะครับก็คือ ฉีดยาบำรุงเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ปวดบริเวณขาเขาปวดเขาก็ ฉีดยาบูตาซินเข้าไปนะครับ ทำให้ เขาก็ฟื้นไวนะครับฟื้นไวไม่โทรมนะครับ ตอนนี้ก็รักษาแผลภายนอกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็ หายากนิดนึงนะครับสำหรับแผลภายนอกก็รักษาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน เชื้อที่อยู่ภายในนี่ก็ สบายใจได้นะครับเพราะว่า หมดแล้วนะครับเชื้อที่อยู่ภายในหมดแล้ว แล้วก็วัวทุกตัวตอนนี้ก็ ดูแลแผลภายนอกอย่างเดียวนะครับสำหรับภายในก็ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแรงแย่งอาหารกับพี่นะครับ มีแรงแย่งอาหารกับพี่ เขาจะชอบแย่งนะครับชอบแย่ง ให้กิน ตัวเดียวไม่ค่อยอยากจะกินนะครับแต่ชอบแย่งนะครับ ก็ เขาคงจะ อร่อยกว่ากินตัวเดียวนะครับ ถ้าได้แย่งงี้ก็จะ กินสนุกกว่านะครับ ช่วงนี้ก็ ตัดใบข้าวให้วัวกินนะครับหญ้าอื่น ไม่มีได้ปลูกไม่ได้ปลูกนะครับก็ตัดใบข้าวให้วัวกิน ก็ใบข้าวก็ปนหญ้าด้วยนะครับ พอช่วงนี้ก็เป็นฤดูการตัดใบข้าวนะครับ ใบข้าวที่ตัดก็เป็นใบข้าวของเราเองนะครับ ซึ่งก็ ไม่มีสารเคมีอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงไม่ได้พ่นยา ฆ่าหญ้านะครับ เราก็ให้เขากิน ทุกวันนะครับสำหรับใบข้าวที่เราตัดมานะครับ นี่ครับสำหรับใบข้าวที่เราตัดมานะครับ ก็วัวก็กินดีเหมือนกันนะครับ วัวก็กินดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูขี้ของเขานะครับ ใบข้าวที่วัวกินนะครับขี้ของเขาก็เป็นก้อนนะครับ ขี้วัวก็เป็นก้อนนะครับก็ไม่ขี้ไหลนะครับ เป็นก้อนดีนะครับ ชัดๆเลยนะครับ ชัดๆเลย ก็เป็นก้อนดีนะครับไม่ขี้ไหลก็ใช้ได้นะครับ ก็ทำให้วัว กินอิ่มได้เหมือนกันนะครับสำหรับใบข้าว ลูกเล็กเด็กแดงก็กินได้นะครับใบข้าว วัวกินหญ้าเป็นกินใบข้าวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ยังมี ช่วงนี้ก็ยังมีใบข้าวให้กินทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็เสริมด้วยอาหารนะครับ เสริมด้วยอาหารอาหารนี่ก็ไม่มีอะไรก็ เป็นพวก ข้าวโพดบดนะครับ เป็นพวกข้าวโพดบดผสมด้วยรำนะครับ ผสมด้วยรำอ่อนรำหยาบ ก็จะเป็นพวกข้าวโพดบดนะครับ แล้วก็ ผสมให้กินทุกวันเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้วัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกัน มืด ครับ ก็จะทำให้ วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ รำแล้วก็รำอ่อนรำหยาบเอามาผสมกับข้าวโพด สับนะครับ ต้นข้าวโพดสับ ให้มันกินนะครับให้วัวกินนะครับ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ตัวนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ตัวผู้เลยนะครับ ถึงจะมีโรคลัมปีสกินเข้ามานะครับ ถึงจะมีโรคลัมปีสกินเข้ามานะครับแต่ว่า ตัวเขาก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เขาก็ไม่ซูบผอมนะครับ เพราะว่าเขากินอาหารได้ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กินไม่หมดนะครับเหลือหน่อยหนึ่ง เหลือหน่อยหนึ่งก็กินได้ทั้งหญ้ากินได้ทั้งอาหารนะครับ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ สำหรับ ลูกวัวตัวผู้นะครับตัวนี้ลูกวัวตัวผู้ ตัวอื่นๆก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ